กินเบียร์ให้เมา
ไม่แข่งเลยเหรอ
อืม
โหดว่ะ
ก็แข่งนี้เลยมันก็ต้องแข่งกันอยู่แล้วเนาะ
มันเลทแล้วอ่ะมัน
ไม่ยังไงมันก็ต้องแข่งกันทุกคนอยู่แล้วไง
ยังไงก็ต้องแข่งแล้วแล้ว
ไอ้ทุกคนก็ต้องเจอกันอยู่แล้ว
แล้วอ้นกับเราเลทมาแล้วเรามาถึงเราเจอแต่คนแบบโอ้ โหดโหด
เจอ Zarjin ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่มีคนพูดอะดิ
แรงไง
เฮ้ยยกยกไม่ได้ต้องปรับยก เดี๋ยวเขาคอรหากัน ยกไม่ได้
เสือกอัดไปแล้วด้วย
ไม่โอนไปตัดได้
นั่นไงแล้วปลดล็อกยาวเลยเนี่ย
ถึงก็เปิ้ลนะแข่งเสร็จไปดูบุหรี่ดีกว่า
แข่งเสร็จตอนนี้ดูบุหรี่นะตาเดียวก่อนขอวิปวดเยี่ยว
อืม เนอได้
โน้ตซูมตรงนั้นนะข้างบน ซูมข้างบน
ได้
ได้ปะ
สกัดบินอ้นดีกว่า สกัดยกไม่ให้ห้าไม่ให้ห้าศูนย์
ไม่ห้าศูนย์อยู่แล้วแหละ ขอสี่แต้มก็พอใจแล้วตอนเนี้ยนี่ จะได้ปะเนี่ยแคมมี่ด้วยนะเนี่ย
ต้องได้สิอ้นก็
โน้ตจะพากเสียงก็ได้นะ แล้วกูเล่นเฟยหลงมาทั้งวันเนี่ยจะรักค่าแล้วเมื่อกี้ อุ้ยนี่ไง อู้ โดนนิดหน่อย ทนได้โดนอย่างนี้ทนได้ อืมกดไม่ออกกดไม่ออก
ทำไมจอมันขยับ จอมันขยับตลอดเลยอ่ะอ้น
ฮะ
มันล็อกไว้ใช่ป่ะ
จอมันขยับเหรอ
เออ
คงเป็นที่นี่แหละ
เป็นที่นี่ใช่ป่ะ
เป็นที่นี่มันขยับ
มันก็นิ่งนะกล้อง
แต่ไม่เป็นไรนั่นแหละได้นี้
เล่นเลยพอเราเตะต่อยมันจะขยับตาม
ไปดูคลิปก่อนทำไมล่ะ อุ้ย อินเฟรม หลอกหลอกหลอก หนีอืมไม่ตายเหรอไม่ยอมตายเหรออุ้ย อืมบุหรี่ไหม
ไม่
<laughs>
<laughs> แค้น
เดี๋ยวเครื่องกำลังร้อน
เฮ้ยแข่งตอนอ้นปวดเยี่ยวได้เปรียบ
ห้าศูนย์ไปเลย ห้าศูนย์ไปเลยเฮ้ยรีแมปได้นี่หว่า อย่าโดด โดดเหรอ อุ้ย อุ้ยแก้ทุ่มแล้วนะ โอ้โห เดียแล้วโดนนัว หนี แอทแทคโทร อุ้ย โอ้โห น่าจะเข่า กันได้ด้วย ไอ้ยอย่าอย่าอย่า อืม บอลอย่าเครียดนั่งเงียบไปนะ
หนึ่งหนึ่ง
เข้าไม่ได้เลย
อุ้ย
สะบัดจับแม่นๆหน่อยโอน ฮะสะบัดจับไม่แม่นเลย
โอ้
โดนแยงชนตายตายเฟรมแถบเข้าไปอีกไม่ให้ออกแล้ว มานี่ขอหนึ่งชุดเลยโอน
นี่ไงหนึ่งชุด
อันแรกคุ้มอยู่โหเสี่ยงเลย
โอ้โห
สไปรั
โอ้โ
โอ
ล
ห้
ยหนึ่งหนึ่งนะครับกลับมา
โอ้โห นี่ถ้าแพ้ได้แพ้มันปวดเยี่ยวเนี่ย
ไม่รู้ว่ากูจะลดเรตติ้งมึงได้ข่าวแต้มเยอะ กูทำเพื่อคนคนใน Online League
เฮ้ยดูดิไม่ออกเนี่ย
Yoga โฮสิ เย่เย่ ข่าวเหรอ โฮสิโดนโดน
โอ้โหแม่งห้ามหายตัวแต่ถอยหลังเลยวะเนี่ย
เอาสิตามอ่ะ
แข่งอยู่บอย
แข่งแล้วเหรอ
นี่ไง หนึ่ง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 
แอทแทคโทร
เฮ้ยแม่งมึนว่ะ
อะไรล่ะ
มึงลองกินไหมกินขวดนั้นน่ะ
กินไปหลายทีแล้ว
กินบ้าอะไรล่ะ
มานี่โอน รู้จักไหมเฟรมแท็บอย่างเงี้ย
เฟรมแท็บคุณปอนเพิ่งพี่โตสอนมานะครับ
โฮสิ
ยังไง
อะไร
โอ้โหยังไง
เฟรมแท็บ
เอ้ย
กันไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
อ้นเอ้ย
กันไม่อยู่
แดดโมมัว
เดินผ่านหน้ากล้องได้ไหม
อืมได้มาเลยแป๊บเดียวมา
ขอผ่านนิดนึง
Yoga teleport เหรออ้นแย่มาสี่ขาขาดอ่ะโอ้
งงภาพมันสั่นตลอดเลย
ไหน
ดูดิเหมือนใครไปขยับทีวีตลอดเลยดูดิ
เอาสิแย่เหรอ
หลอกอ่ะพี่ ดิ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละ
แดดอีกไหม
มันล็อกเอาไว้หรือเปล่า
วิ่ง ไม่ออกเลยวะ
คุณปอนจะทำได้ไหมครับจะนำสองหนึ่งก่อนหรือเปล่า
Frame trap
กดอัลต้าไม่ออกเมื่อกี้
แคมมี่ โหดมาก
frame trap อีกไหม frame trap อีกไหม
คุณโตเทนมาปะเนี่ย
ท่านี้นี่แม่งทะลุทะลวงดีเว้ย
คุณโตเทนมาโอ้โห
ตายอย่างเงี้ย
เฟรม นี่ลูกศิษย์ตามโตวะเนี่ย
ลูกศิษย์
มา
โอ้โห
อาจารย์โต
มานี่
เยี่ยมกิน option เลยนะเนี่ย
คุณปอนกลับมานำสองหนึ่ง
อะ ทำไมกูจะทำ โอ เอส กับเพื่อนหน่อยก็ไม่ได้เหรอ
แซ่
ได้ข่าวมา
เอาจริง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 
ได้ข่าวเพื่อนแต้มเยอะต้องจับเพื่อน
ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ละ
สองหนึ่งครับปอนขึ้นนำครับ
หน่อย
สองหนึ่งเหรอ
ขึ้นนำครั้งแรกครับ
เฮ้ยจอยเสียจอยเสีย
อย่าอ้างอ้น เข่ามาสิคุณแรกเสียหลักหมดเอาสิ
แลกมาสิแลกมาสิ
คุณปอนจะ
เอาสิแรกอะแดด
แลกมาสิ
คุณปอนจะตัดคะแนนคุณอ้นได้ไหม
เอาดิ ฮะ แดดมั่วมั่วเหรอ โอ้ยเฮียคอมโบหลุดเสียดายมาก
แอทแทคโทร
ไม่คุ้มเลย
หลอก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 
สมาช
นี่ไงสเนเชลนี่ไงสเน
เฮ้ยมันมันเป็นเทคนิค
นี่ไงสเนเชลนี่ไงสเนเชล
หนึ่งศูนย์แล้ว
ไอ้ยกนี้เราต้องตามให้ได้
ได้ไม่ได้
มันยื่นมือมาอยู่แล้ว เอาซีโอนหนี
Frame trap อีกไหม
หนีอีกไหม
โอ้โหแคม
frame trap
ฮะ
มี่หนักมาก
จิก ไม่จับ
frame trap
โอ้ แยงมาโอ้ยโดนนิดเดียวโดนนิดเดียว
แอทแทคโทร
โดนนิดเดียวรู้ขนาดนี้
เจ็บนิดนิดเจ็บนิดนิด
เจ็บนิดนิด
เลย
เจ็บนิดนิด
มันเปลี่ยนมุกกับกูเหรออ้นฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่ติดวะ
มา นี่มา
frame trap
อุบาทที่หายเลยว่ะ
นี่ frame trap แดดเร็วอ่าแดดเร็วแดด
เฮ้ย ฆ่าตัวตาย
นึกอะไรไม่ออก แดดเหรอโคไปดิ
คุณปอน
โอ้โห
คุณปอนรู้ว่าคุณอ้นจะแดดหลัง
ง่ายอ่ะ ง่ายอ่ะตอนนี้
อาศัยตอนอาซิมแดดหลัง
ดาซิมตัวนี้ง่ายมาก
อ
เฮ้ยจอย
เลย
จอืยไม่ดีขายต่อแล้วเว้ย
ม
เดี๋ยวกูรอซื้ออยู่
เอาสิ
คุณอ้นเงียบเลย
เดี๋ยว
อ้างเหรอจะอ้างอะไรอ
เอาจอยเก่าแรกเพิ่มสองเพิ่มสองพัน
โอ้ยี
ก frame trap ไปอีกดอก
ต่อ
เชื่อเลยครับ
จับจับ โดนอ้อมหลังแดดเหรอแดดเห
frame trap frame
ชาลินีดูไว้เราอยู่สายเดียวกัน
รอโอ๊ยไม่เป็นไรโดนนิดนิดโดนนิดนิดโดนนิดนิด
เจ็บเจ็บนิดนิดเจ็บนิดนิด
เจ็บนิดนิดเจ็บนิดนิดอย่างกับมดกัดอย่างกับมดกัด
อุบาทว่ะท่าแม่งโกงที่หายไอ้สัตว์ ดูดิไม่ออกเลยเฮีย
โยแดดแดดเหรอฮะแดดเหรอโอ้ย
โดนหลายหมัดแล้วหลายหมัด
อะไรเดี๋ยวให้กินยิงเอาตาไปเลย เฮ้ยเฮ้ย มานี่อ้น
นี่เว้ย
มานี่โดนโดนแวบสิ
โดนอะไรมีแวบ
แวบแวบ
นี่ไงแวบ
แบบได้
อะไร
แยงมั่วหมดอะเออตายคามุมเนี่ยแหละ แดดเหรอแดดเหรอ
อ้าวคอมโบหลุดซะงั้น
ไอ้เหี้ยดูดิ
มึงตายคามุมเนี่ยแหละอ้น เออตามตาม
เฮ้ย
ขึ้นไปโดน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้
เฮ้ยเฮ้
เฮีย
ย
ย
เฮ้ยจะขึ้นนำได้เปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตาย
ตายอะไร
ไอ้เหี้ยเลือดมันเหลือ ไอ้เหี้ยลงงี้กู frame trap ดีกว่า
อะไรอะไรอะไรรู้
กูนึกว่า
สองเท่าครับสอง
อะไรรู้อะไร
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากาด
เท่า
รู้อะไรรู้อะไรรู้อะไร
แตกแม่งกูไม่โฮหรอก
ยกที่ห้าใครจะได้ เขาอย่างเดียว
โดดมาดิโดดมาดิไม่โดดโดดมาดิข้องใจเหรอ
เอาสิกล้องอะแดดเหรอ
ห้ามแดด
โอ้โห
หนีกูเหรออ้อน
โอ้โห อัดรถโคตรเร็วเลย
คอมโบหลุดนี่เป็นตาย
อัดรถเยอะมาก
ใครคอมโบหลุดก่อนตาย
ตายหาคามุมเนี่ยแหละ
เออ
เก๊กก่อน
ง่ายอ่ะ
ทำไม combo มันหลุดบ่อยจังวะ
ง่า ย ง่ายอ่ะ
สัตว์
จอยไม่ดีจอย
ง่ายอ่ะ
น่า
ไม่ดีขายต่อ
ง่ายตัวเนี้ย
นี่มันต่อยกลางต่อยกลางไม่ออกเลยอ่ะ
จอยไม่ดีขายต่อชาลีมานี่
มาถึงก็ยื่นมือเหรอแดดเหรอฮะ
ขายต่อพันเดียว
เนี่ยดูดิ
อย่าอ้างอย่าอ้าง
เอออย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้
เข่าเหรอเข่าเหรอเดี๋ยวขาขาดนะ
โดดไปดิ
มาดิเก็บทันหรือเปล่า
การทัน
เหี้ย
กันทัน
ดิบเลย เดี๋ยวไม่ออกอีกเดี๋ยวไม่ออกอีกเดี๋ยวไม่ออกอีก
เฮ้ยมันอินเฟรมกูดื้อๆเลยเว้ย
ยกนี้โดนซุปเปอร์ไป ไม่โห
เอาให้ล้มก่อน
นี่ไง
เฮ้ยไม่ล้ม
เอ้
เริ่มออกแล้ว
วะ
ย
เริ่มออกแล้วเมื่อกี้ได้เปิดหลงบ่อยไปหน่อย
อ
เริ่มออกืแล้วเริ่มออกแล้ว
ม
แม่งมาแข่งตอนผมเพิ่งเล่นเฟยหลงเสร็จ ไม่ไหวคนแบบนี้เฮ้ย
มานี่โดน
อ่าสไปรัลโดนออร่าเข้าไป
มาดิมาดิ กะ
เอ้ยหายทันหายทัน
อืมเดียว
เอาแล้วครับสุด สุดจอ ชิดประชิดตัวแล้วโอ้เฟรมแท็บ
เห็นแต่
โดน frame trap โคตรบ่อยนะสิมันเป็นตัวที่โดนบ่อยละ frame trap
อ้างอีกแล้วพอโดนก็บอกว่าเป็นตัวละครนั่นนี่นั่นเอาสี่แรกเสียหลักหมดอะ
แรกมาดิแรกมาดิกระโดดอ่ะกระโดดมาดิกระโดดกระโดดชอบกระโดด
ไม่น่าใจร้อนเลยยกเนี้ย
ชอบจะเอาคืนชอบจะเอาคืน
คุณโอนนำสามสองครับ
สามสองเมื่อกี้อ่อยให้สองเกมแรกอ่อยอ่อย
อื มกล้าพูด ต้องเน้นกันหน่อยแล้ว
โดด
สามสองเองตามทัน
แดดไหม มานี่โอนตายหาคามุมเนี่ยแหละ ขาอ่อน
คอมโบว่าว
ไอ้เหี้ยคอมโบหลุดง่ายเกินกู อะไรเข้ามาสิโอน มันหายพอดีเข้าใจไหมเอาสิ โยโย เอาสิแยงเหรอแยงมั่วมั่วเหรอฮะ
อือหือ
มันปลายปลายตีนรู้เปล่าปลายตีนเอาตายตายตายง่ายอ่ะง่ายอ่ะ
เย้ย
อืม
ง่ายยกง่ายมาก
จะมาสามเท่าสร้างความกดดันให้คุณอ้นได้หรือเปล่า
แม่งตัวโคตรยากเลยไอ้เหี้ย
ปอนกันโน้ตแข่งกันยัง
อย่าง
ยัง
ต่อเลย
แยงมั่วอีกไหมจะแยงมั่วอีกไหมแยงอีกไหม
ไม่ได้คุณอ้นกินเยอะวันนี้
ฮะแวบไหม ไม่แวบไม่แวบเหรอแวบเหรอมานี่
แวบแน่แวบแน่
โอ้ยมันเอากูเยอะเว้ย
เขาแม่งแดงหนัก
แยงเข่ากูก็เหลืองสิครับ
ซุปเปอร์มาแล้ว
เออเอาเซ
อย่าไปเตือนสิอย่าไปเตือนสิอย่าไปเตือน
โยกะเหรอโอ้ยไม่เป็นไรโดนปลายปลายเจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บจี๊ดจี๊ด
โดนไปปลายอะไรเต็มเต็ม
มานี่
โดนไปปลายอะไรเต็มเต็มโดนไปปลายอะไรโดนไปปลายอะไร
เฮ้ยมันยอมเสียแม็กเลยเหรอวะ
ต้องกันล่างต้องกันล่าง
ยอมเสีย
ต้องการล่างเหรอบอยท่าเนี้ย
ก็มันแหย่ล่างก่อน
เฮ้ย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 อย่าไปบอกดิโอ้โหเฮ้ยแม่งโกงอ่ะ
เอ อมึงโดนมึงโดน
หายไปฝังกันล่าง
เนี่ยมันโกง
เล่น
ด้วย
เนี่ย
มุกนี้กับกูใช่ไหมอ้น กูก็ว่ากูกันแล้วทำไมกูโดนวะ
ก็โดนแหย่กลางล่างไง
ไอ้เหี้ยมันแวบได้ไงวะ
มานี่โฟกัสอยู่นั่นแหละ
นี่มันหลังกลางอยู่แล้วมันก็แหย่บนไม่หรอ
ไม่เตะล่างไงเตะกลาง
โฟกัสเหรอ มานี่
เตะกลางมันมีเตะ กันบนกับกันล่างใช่ปะล่ะ โอ้โหทะลุ
อะไรล่ะ
เหี้ยได้ด้วยเห
ได้
ง่ายอ่ะ
รอวะ
ง่ายอ่ะดาซิมตัวเนี้ยแดดมัวมัวเหรอโฮไปเลย
แล้วตาม
แคมมี่ต้องตาม
ตามเสียหลักหมดอ่ะ
กำลังนำอยู่
แคมมี่แคมมี่ต้องตาม
พีคเอา
นำใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ
ข่าวสิข่าวสิ้
โอ้ยเหี้ย
ย
ข่าวมั่วๆอย่างนี้
ขึ้นมาแล้วครับสามเท่า
ง่าย
จะสร้างความกดดันให้คุณอ้นได้ไหม
เฮ้ยเอาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่า
ไม่
สามสามเอาใหม่เปล่า
ไม่
ไม่เอาใหม่เหรอ
ไม่
ถ่ายอยู่ก็ถ่ายกันอยู่
เอาเชี่ยกูจะติดฉี่ก่อนฉี่ก่อนถ่วงเวลา
รีแมทเลยกูว่าฉี่เลยอะ
ถ่วงเวลาถ่วงเวลา
เยี่ยวแตกเลย
คุณอ้นขอพักเบรกแป๊บนึง
คุณโอนเยี่ยวแตกครับ
สามเท่าชนะนี่โคตรหล่อเลยอ่ะ
ง่ายอ่ะตัวเนี้ย
Online เนี่ย
ไม่รู้ว่าวันนี้กูสกัดอ้นได้สามยกแล้ว คนอื่นเขาคงดีใจ อ้นไม่ได้เก็บห้าศูนย์
สร้างชื่อให้คนจำอืม
ถึงแม้จะเป็นเพื่อนเราก็ต้องทำมันเป็นสปิริตไงโน้ต
อืม อืม
จะให้ปล่อยอ้นมันชนะเราห้าศูนย์มันไม่ได้อ่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนเราก็ต้องไม่ต้องอืมจะปานีก็กระไรอยู่
มาแล้วครับคุณอ้นเหลืออีกสองยกเองก็จะรู้ว่าใครจะได้
ไป
คะแนนไป
แม่ว่าจะต่อแฮนดิแคปอยู่นี่
แล้วปอนจะรู้ว่าวันนี้ชวนผิดคนชวนคนแข่งผิดคน
เฮ้ยอย่างน้อยสกัดสกัดอ้นในสามยกแล้วนะห้าศูนย์ไม่ได้แล้วนะ
สามเท่าครับมาดูว่ายกต่อไปใครจะได้
สมมติมันเป็นมาจากทางไหน
Yoga teleport spiral แลกเสียหมดอ่ะ ขึ้นสวนดิเก่งจริงขึ้นขึ้นสวนดิ ตาม
วิ
แดดมั่ว
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเราก็เล่นท่ากันต่อ
อืม
อืม
เดินกระโดด ราวตากผ้านี่แหละ
มันราวตากผ้าเดี๋ยวกูจะโฮสวนเดี๋ยวก่อน
อืม
หลอกให้มันราวตากผ้าเยอะๆก่อน
เราตัดผ้านี่
นี่ไงล่ะโฮมาสิโฮมาสิ
บอยราวตากผ้าแก้ไงดีวะ
โฮมาสิโฮมาสิ
นี่ไงโฮไงเห็นหรือยังฮะโฮเนี่ย
นี่ โอ้โหเราก็เยอะ
โคตรแรงเลยแม่งโกงเหรอโกงเหรอแรงเหรอฮะแรง
อืม
ตอนนี้สกอร์อยู่เท่าไหร่นะ
เหรอ
สามสาม
สามสาม
แรงเหรอฮะราวตากผ้านะ ฮะรู้จักราวตากผ้าเปล่า ราวตากผ้ารู้จักเปล่าโถแพ้ราวตากผ้าดีกว่าแพ้ราวตากผ้าดีกว่า
อืมส่วนอ้น
สี่
โ
นำ
สาม
ถ
ขึ้นมาสี่ต่อสาม
ชวนเริ่มใหม่ไม่เริ่ม
ยังมีสิทธิ์
ราวตากผ้าเดี๋ยวยกหน้ากูแก้เกมเดี๋ยว
เราตักผ้า
ชวน
ราวตากผ้า
ชวนเริ่มใหม่ไม่เริ่มดึงดึงเชงดึงเชง
เตรียมตัวได้เลยราวตากผ้า
สัต กลยุทธ์ซุนจือบอกว่าศัตรูฮึกเหิมทำศึกให้ถ่วงเวลาไว้
ยกนี้เน้นราคาเอาจริงราคา มาเราตากผ้า มานี่เราตากผ้า
เออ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 
ทำไมไผ่กับนั่นหลับไปแล้วอ่ะ
ค่อยๆไล่ก็ได้ไม่รีบ
จริงเหรอ
ลิกอ่ะ
ไล่มาสิไล่มาสิรอไล่มาสิ
ต้องปลุกขึ้นมา เล่นกระดาษซิมต้องประชิดตัวอย่างเดียว เดินไล่ไปเรื่อยๆ
เดินไล่มาสิเดินไล่มาสิ เดินไล่มาแวบหนีอะสิ เฮ้ย เดินไล่มาสิเดินไล่มารออยู่เดินไล่มาสิ เดินไล่มาสิ เดินไล่มาสิเดินไล่เดินไล่มาสิเดินไล่มาเดินไล่มาสิเดินไล่มาสิ
โอ้ยกดโฮไม่ออก กดโฮไม่ออกเมื่อกี้
ตั้งใจเย็นใจเย็น
อืม
ถึงจะเข้าได้
เฮ้ยบอยอย่าแนะนำมาก คนเล่นดัตตินเหมือนกัน
มันราวตากผ้ามันต้องมีดีเลย์บ้างเหรอวะ
นี่อะไรดีเลย
ซุปเปอร์ไปก่อนแล้วหนึ่งช็อต
มัน
เรียกกูไม่น่าเข้าเลย
ตายมุมเนี่ยแหละ
กูไม่น่าเข้าเลย
ตายคามุมเนี่ยแหละโอน
เอาแล้ว ยังไงดีเฮ้ยชุดเดียวมึนนะ
โอ้ย
ตายคามุมอยู่ตรงนี้แหละ
โอนกันดี
โอ้โหเย้ย
โอ้โห
ง่ายอ่ะตัวนี้ถ้าเข้ามุมก็ง่ายแล้ว
ไม่น่าเข้าเล
ไม่มีอะไรหรอกตัวนี้
ย อะไรโดนใจเข้าวะ
ๆสามชุดมึน
เออ
อีกครึ่งยกจะสี่เท่าจะทำได้ไหม
แม่งพลังเหลือนิดเดียวกูไม่น่าเข้าเลย
ราวตากผ้า
จริงว่าดาซิมมาเสียเปรียบแคมมี่เยอะนะ
ใช่
คือถ้าเกิดเลือดตอนท้ายก็เสีย
ใครเข้าใครใครเข้าเกิดเข้าได้ก็เสีย
อย่าโฮ
เราตากผ้าไหม
อย่าโดดอย่าโดด
อะไรเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเจียนเกินหน้าเกินตาแล้ว เป็นกลางหน่อยเป็นกลางหน่อย
เนี่ยเป็นกลางไงเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยำแล้วเราจะเชียร์
อืม เฮ้ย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 หลอกล่อหลอกล่อ ก็รู้สึกจือบอกว่าหลอกซ้ายทำลายขวา เอเฟม
เรียบร้อย
อืมเรียบร้อยแล้วจบเกมแล้ว Yoga teleport หลอกหลอกหลอก อุ้ยเฮีย
โอ้นิดหน่อยนิดหน่อยชุดเดียวตาย
โอ้โห เย็ดเค
อ้าวพลาดตายครับ
อินเฟม
โอ้ยเฮียคอมโบหลุดอ่ะ
เอาไปโน้ตกับปอน
เย็ด
ไม่ได้กูต้องเล่นที่บ้าน
ฝากไว้ก่อน
อะไรแล้ว
ไม่ไม่โน้ตยิ่งเล่นที่บ้านเดี๋ยวเกิดมันแหลกมันอะไรมันยิ่งกว่านี้นะ
ไม่ได้ มันก็ไม่เป็นไร
เออ
เพไม่เอาจังหวะเพไม่เอา
อันนี้ รอดแล้ว
โดดอัลต้าไม่ได้
จริงๆถ้าไม่หลุดนี่อ้นมีสิทธิ์ตาย
เอ อกูแล้วกูไม่หลุดนะไงกูก็หลุดหลายที่
อืม
มามา
เหมือนกัน
เสียดาย
โอ
อ่ะบอยกับอ้น้มา
ตั้งวงเลยดีกว่า